เอาปลูกห่างกันก็หันแหน่
พอ
เว้ย
อ่ะ
โอ้ยคือโยนปะนั้น
กลับด้านมันแล้ว
เอาคือถมจังซานพ่อใหญ่แหวง
เอากังสี่ล่ะเขาปลูกน้ะ
โอ ยแมนบนบาทที่นี่เนา
ให้มิด
โอ
ะ
เลยเหรอ้พ่อ
ยเขาบ่ปลูกแบบ
เห็ดเผาะโอ้ฟีดเอาไว้แข็งนะ เดี๋ยวแช่น้ำสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาคลายเย็นคลายแข็งก่อน โอ้ใส่หมดเลยเห็ดเผาะ สองร้อยบาท
สาวดำเป็นคนบ้านนา
น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
พงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ
นุ่มแล้ว รอกินได้เลยพี่ลิน
เมื่อวานหนุ่มนั้นเข้ามาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน
ถ้าหาได้เอามาให้นะ เอามา โหคาแคร์ร้านนี้
เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า
แหนมหมู
คนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ
อันนี้อบ
สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่า
ลองชิมดูก่อนไหมเขาเนี้ย
มาไกลแสนไกล
ลองกินไหม
มาลองสักหน่อยลองเนี่ยนะ เออลองสักหน่อย
อุ้ยลำใหญ่ดีเนาะ
เออ
ไม่อยาก
อือหือ
เอาอะไรเกลียดกัด
ฮะ
คือจะเอามิด
อ่ะ
เดี๋ยว
เข้าร่มมาหน่อยมา
แต่ตอนนี้ปวดท้องอ่ะ
ต่อไปจะเป็นการชิมอ้อยนะจ๊ะ
ตอนนี้ปวดท้องอ่ะ
อะไรอีกล่ะชิมก่อน
เดี๋ยว
ชิมให้จบก่อนอย่ากัดอย่ากัด
แข็งเกิน
ชิมชิมชิมแต่เอาลิ้นแตะๆดูสิ
ฮะ
เดี๋ยวฟันหัก โอ้ย
สมัยเป็นเด็กนี่ฟันสบายเลยนะ
เออ
นี่มันแก่เกินแล้วเนี่ย
หมายถึงอ้อย
เขาเรียกว่ามัน
อ้อยหรือคน
ฮะ เนี่ย
มันเข้าแก่น
มันจะเริ่มเฝ้าแล้ว
อ๋อมันอ๋อไม่มีน้ำแล้วงั้นน่ะ
เฝ้าเฝ้านะ เออมันจะเฝ้าเฝ้าแล้วคือ
งั้นเอาไปทำพันธุ์อย่างเดียวเลย
คือเราปลูกไว้นานเกิน
อ้อยต้องกี่เดือนแปด
เจ็ดแปดเดือน อ้อยเจ็ดแปดเดือนก็กินแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม อืมไม่ไม่หวานแล้วพี่เรียนมันมัน
ไอ้ยังไม่ได้ชิมเลย
เอาละก็พี่พูดเองว่ามันฟ้าว
ว้าย เว้ย
มันฟ้าวนะ
ทางโคนทางโคนทางโคนจะวัน อ่านั่นแหละทางโคน
เออมีดอย่างเงี้ยที่เขาผ่าเนี่ย
อู้จะได้แผลด้วยแบบนี้
ที่เขาผ่าไอ้ไอ้ทุเรียนน่ะ
ผมเสียดายตัวนี้จังเลย ไปปลูกไว้ไกลบ้าน
พี่ลิน
ชมนัด
<laughs> ไม่เป็น
ชมนาท
ค่ะ
นายชมนาท
ดี
เนี่ย
นั่นน่ะล่ะแปลมาจากไหนอะ
ว่านั่นไข่มาแต่นี่ผมเอ๊ะมันต้นอะไรวะเลยปลูก
ต้นชมนาทอ่ะ
ไม่ดอกมันหอมอีกครับ
โอ้ยอ้อยอ้อยกับมันสำปะหลังเนี่ยผมสั่งพันธุ์ดีมาเลยนะ
อืม
สั่งเข้ามาแบบตั้ง
พี่มันสี่ปีมันกลายบ้างปะ
แล้วมันเป็นพืช
อุ้ย
สวยงามใสเลยครับ
หัก
มันเป็นพืชชนิดแรกที่เรานึกถึงเลยนะถ้ามีสวนเนี่ยเราจะต้องปลูกเข้าไว้ เพราะว่าสมัยเป็นเด็กเราเคยกินอ้อยนะ
อืม อืม
เคยกินอ้อยในสวนของของคนอื่นเขาวะ
อืมแอบไปแอบกินว่างั้นเถอะ <laughs> เออ
ตัวเองไม่มีสวนหรอก เอ้ยไปโรงเรียนไงหักของป้าเขากิน
อ๋อแล้วก็เลยติดใจของหวานเด็กๆไง
เออ ฟันคุณรัชนีไหวไหม
ไม่ไหว
อะไรไหม
เป็นยังไง ไม่มี
ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะ
ไม่จิตจัด
ไงมันคงกลายเนาะ
ใช่นะจะมีกลายยุไม่เกี่ยวกับดินด้วยป้าเราไม่แน่ใจนะ ยุกับดิน
ผมว่ามัน มันเป็นหน้าฝน
ใช่เรื่องยังไงกัน
ไม่เข้มข้นแต่หวานอยู่ใช่ไหม หวานแต่ไม่เข้มข้นถูกใช่ไหม
หวานไม่เข้มข้น
อ๋อไม่หวาน
เมื่อก่อนมันจะหวานหอม
ไม่จี๊ด
ไม่หวานหอมเลยใช่ไหมอืม
อืม แต่ก็ปลูกไว้หน้าแล้งมันก็หวานเองแหละ
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยฟันระวังเด้อ ระวังฟันฝ้าหัก
หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวานเนาะแต่ก็ปลูกไว้เถอะ
อ่ะปลูกก็ปลูก
ปลูกอ้อยมันเป็นมงคลตัวคุณรัชนี
มงคลยังไง
เอาเวลามีงานขึ้นบ้านใหม่
เอากล้วยเอาอ้อยใช่ไหม
เวลามีงานแต่งเขาต้องเอากล้วยเอาอ้อยไป
อ๋อ
มันเป็นพืชมงคล
อืม
พืชเขาเรียกว่า ปลูกง่ายเจริญงอกงาม
อืม
เหมือนกับเป็นการให้คติสอนใจว่าคนเราอ่ะ ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ทุกสถานการณ์นั่นแหละ
อืม
จะร้อนจะหนาวอะไรเหมือนอ้อยเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้เรื่องมากมันเป็นพืชไม่เรื่องมากนะ
อืม
มันเป็นพืชที่ปักไว้ก็ขึ้นก็เจริญงอกงาม
อืมเช่นนั้นอ่า
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
จ้าเอาคือ
อย่าทำเป็นทุเรียน
จ้า
นะมันยาก พี่พร ได้อ้อยมาเต็มเลยเดี๋ยวเราไปปลูกนู่นบ้างไหมหรือจะปลูกนี่บ้าง ต้นอ้อย
โอ้โห ที่ดินเขามีแต่ความว่างเปล่า คุณท่านประธานแหวง
ดุจดังทะเลทราย
แห้งแล้งดังทะเลทราย พี่พรก็ลากสายยางในแต่ละวันก็ผอมแล้ว เขาจะเอาอ้อยมาปลูกค่ะ กำลังชี้จุดนะคะว่าจะน่าจะริมริมที่นะ
เอา
เอา
ไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไง อ้อยอ้อย <laughs> นึกว่าลืม โอ้
นี่อ้ ของเราจะงอกงามไพบูลย์
เอาริมนี้เลยไหมล่ะ
สถาพร ไม่ ฮะ
เอาริมเอาริมนี้เลยไหมเนี่ย
โชว์สักสองสามกอไว้ก็ได้
เอาไหม
ไม่ขุดขุดไม่ได้
ฮะ
ขุดยาก
อ๋อเวลาเอาใช่ไหม
มีแต่หินครับ
อ๋ออ๋อขุดไม่อ๋อขุดปลูกไม่ได้
<laughs> หินเยอะ
โอ้
นู่นแหละทาง
ทางนู้นดีกว่าเนาะ
ครับ
โยน นี่ รดน้ำต้นไม้ค่ะเอ๊ะเมื่อคืนฝนก็ตกนะ ไม่พอ
ตกแต่มันไม่เยอะ
มันไม่เยอะ เกษตรกรสวนอ้อยไปแล้วค่ะ
ริมบ่อไว้บ้างไหมอ่ะ
อุ้ยมันมันยัง มันอะไรอะไรมันกังซิงกังซางไหมเดี๋ยวถือให้ไปเถอะ
เราก็โชว์
มันมันมันโชว์ไม่ได้มันพุ่มไม่สวย
ไม่นะถ้าเราปอกถ้าเราคอยคอยเอาใบออกแล้วโชว์ลำอะสวยนะ
เหรอ ไปเถอะไป
มันสวยนะเอาหล่นอีกถือมาหน่อย
ปลูกอะไรที่กินง่ายๆหน่อยเถอะ
อันนี้แหละกินง่ายเดี๋ยวผมซื้อเครื่องหีบมารับรอง
มันกินเยอะมันอ้วน
แย่งกันกินแบบว่าใส่น้ำแข็งกินน่ะ
โอ้โห เบาหวานถามหาอีกเนี่ยพี่พรเนี่ยกลัวเบาหวาน
เอา ก็กินน้อยๆนะแม่เว้ย
ก็มี มีน้ำอ้อยมันกินน้อยไม่ได้หรอกมันต้องกินเป็นขวด
นั่น
เล่นเอ็มวีบ่นั่นไหม ฮะ
ไม่เครื่องหาไปโฮมเนี่ยเกษตรกร
เอามุมไหนดีตา
ไปให้กินดีได้
อ้อยมันค่อนข้างรกเนาะหนูว่าเนาะ
ไม่ถ้าเราคอยลิใบอ่ะมันสวยนะมันโชว์ลำ โชว์ลำสวย ไม่ปล่อยมันลงก็ลกสิ
เหรอ
คุณคอยดูคุณคอยดู
เฮ้ยปลูกนอกหลาย
เอาเข้ามาในๆหน่อยจะได้ตัดง่าย
ปลูกนอกหลาย ปลูกของมันทางในเหี่ย ปลูกนอกหลายมันออกไปพุ่นเด้ ออกไปให้หน้าเขาเด้
โอ้ยนู่นน่ะเขต คุณน่ะ
เกียดอยู่ต่อบนนี่ที่บนมหาคุดนี่มันอยู่นอกคนอ่ะ
เอาไม่หนึ่งเลย
เอา ขุดได้สองจึก
เอาประธานปลูกประธานปลูก
เอ้าปลูกห่างกัน
โอ้ย
พอ
ก็หันแหน่
หักซ้ำ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เอาประธาน
ปลูกป้องกันดินไงก็
เออกัน
กันดิน
เขาปลูกจังไหนระบาดที่นี่
ก็ปลายขึ้นเอาปลาย
ว้าย
อ่ะ
ขึ้น
โอ้ยคือโยนปะนั้น
ปลายคืนเออขึ้นแล้ว
เอาให้เหลือโดไว้ไหมแบบหมายถึงว่าพ้นนะ
ดูเลยครับดูไว้งั้นแหละเออ
เออ อันนี้อันนี้กลับกลับด้านมันแล้ว
เอาคือถมจังสันพ่อใหญ่แหวง
โอ้กังสี่ล่ะเขาปลูกนะ
โอ้ยแมนบนบาทที่นี่เนา
ให้มิด
โอ
ะ
เลยเหรอ้พ่อ
ยเขาบ่ปลูกแบบนั้นหรอกเขาปลูกนอนรถรับมันน่ะ
มันจะแทงขึ้นมาเองเหรอ
เออ
โอ้มันเป็นนอแล้วแม่
อื
พี่เด้อ
ม
โอ้
ให้มันพ้นดินไหม
ย เขาเอาลำมันปลูกโลดเด็ดเลยเนี่ยเขาบ่ได้ตัดดอก
อ๋อ
ลำพุดเป็นร่องร่องไปเอาว่างลำลงมันก็
นอนคือมันสำปะหลัง อ๋อมันง่ายยังไงก็เกิดใช่ไหมพ่อ
อืม
มีเด็กๆมาเตะบอลก็คั้นน้ำขายไง
โอ้โหเออ <laughs> กินเวลาเตะบอลเสร็จนะ
เออ เออ เตะบอลเราก็ตัดอ้อยนี่ไปคั้นน้ำใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหนักฟุตบอลนี่ยิ่งชอบเลยเย็นหวานหวานเย็นๆน่ะ
เหรอ
เออเสริมพลัง
กินแทนน้ำอัดลมมานะ
อืม
เออเออเข้าท่าเข้าท่า
เชื่อผมเซ มันจะได้ขายเด้อ
ขายเลยเหรอ
โอ้มันก็เต็มสวนเลยทีนี้
ก็ขายทำน้ำไปเลยไงน้ำอ้อยไงน้ำอ้อย เย็นชื่นใจแต่บอลเหนื่อยๆเหงื่อออกนี่เนาะพ่อนะ
อืม
โอ้ดีเป็นอย่างตัว ว้ย
ท่านประธานมาถมด้วยนะ
โอ้ประธานไหม
โยนจะซื้อ ใครจะถมก็ถมท่านประธานโยนอย่างเดียว
โอ้ยประธาน
อันนี้อ้อยพันธุ์อะไรอ่ะพี่
เอ่อ เอ่อสุพรรณห้า สุพรรณศูนย์ห้า
สุพรรณห้าศูนย์สุพรรณ
สุพรรณสุพรรณห้าศูนย์
สุ อืม ที่บอกหวานหวานที่เขาไปหีบขายใช่ไหม
เออนั่นแหละ
ริมถนนน่ะนะ
ที่เขาหีบตามริมถนนนั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่เข้าโรงงานนะคนละอัน
ไม่
คนละอันกับที่เขาตัดไปทำน้ำตาลนะ
ไม่อันนี้
ไปขโมยฟางต้นมะม่วงมาใส่อ้อย
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ฟางหรอก อ้อยยังไงก็ขึ้นพ่อง่าย เรียบร้อย เรียบร้อยสำหรับโครงการปลูกอ้อยเอาไว้สำหรับเอ่อเล่นฟุตบอลเสร็จได้ดื่มน้ำอ้อยหวานหวานชื่นใจ เสริมพลัง รับรองว่า มันจะทำให้การเล่นฟุตบอลมีความสุขมากๆ
ปรากฏว่ารดน้ำไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจไขตู้ไฟ ก็ต้องรอพี่สำรินละค่ะแหมกุญแจอยู่กับพี่สำริน เอาเรารอพี่สำรินก่อนนะคะจะมาส่งแบบไหน
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน
เอา ทำไมไปจอดสกายเลยล่ะ
แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
อ๋อ อ๋อมันขายตู้นู้นไว้พี่จ้อ รถชาวสวนเราอย่างเท่ นึกว่าอาโนชวาสเนเกอร์ น้ำไหลไฟสว่างเลยช่างไฟมา องุ่นก็น่าจะรอดแล้วนะคะต้นองุ่นเพราะว่า ใบแตกใบอ่อนแล้วแตกยอดอ่อนแล้ว
เป็นบ่าวมาหาอยู่แต่ในศีลอยู่แต่ในธรรม
สามต้น
ก็บอกเคยทำมีแต่นั่งบนจงภาวนา
สามต้น เก้าร้อยบาทน่าจะรอดแล้วแหละ
ไปเดินห่าง
เดี๋ยว
ยางจงกลมคือ
ก็คงจะได้ลองชิมชิมองุ่นนะคะส่วนอ๋อไม่ใช่สามต้นสี่ต้น
เหล่ายาเพิ่นกับบอกิน
น่าจะได้อยู่
ใจเด้ได้
อันนี้น่าจะเป็นลำไย
ไฟมาอุกใจ
มะม่วง
แฟนเป็นมหา
ฝั่งนี้จะเป็นมะนาว
ให้มันแล้วแล้วซะละเฮ้อ
กล้วย แล้วก็ทางโน้นก็ต้นอะไรไม่รู้นี่ ต้นอะไรพ่อ <laughs> พ่อก็ไม่รู้จัก เอ ต้นนี้อย่างน้อ อันนี้ โอ้ เดี๋ยวเป็นลูกก่อน น่าจะเป็นไม้ผลแหละ เออเหมือนใบยางจริงด้วย พยุง ขนุน อ่า ได้น้ำแล้วอ้อย ดูแก่งกระจานฝนตก ดูออกไหมว่าฝนตกเห็นไหมเป็นเส้นลงมาเลย เออตกอยู่แก่งกระจานนี่นี่คือแต่ตกแก่งกระจานก้อนนั้นอะ แต่ไม่มาถึงบ้านลาดเลยนะ
บ่แม่นปลากัดสิได้ทองแค่จ้องมองตา
อุ้ย
น้องยังเป็นคนปุถุชนคนธรรมดายังต้องการให้อาย
เออ
อะไรงามนะ
ยังมีไฟรักปรารถนา
เนี่ยมะกรูดตรงเนี้ย
คิดต้องยัง
เหรอ
มะกรูดดีเหร
คือมันเหมือนมันจะงามอ่ะ
เพิ่นก็เอาแต่นอนอ่านหนังสือธรรมะเพิ่นก็เอาแต่นอน
มันดูสดชื่นอ่ะ
อย่านนี้มะกรูดมะนาวเขาดีนะ
บ่กินสิอากินหนูสักเทื่อบ่อา
เนี่ยมัน ดูไม่ ไม่งอก่องอขิงอ่ะ นี่อย่างน้อนี่เนาะ
มันมีหลายต้นที่เรายังไม่รู้นะ
นี่อย่างเนี่ยพ่อใหญ่แหวง
ต้องถามช่างสำราญ อ่ะอันนั้นต้นอะไรอ่ะ
สารพีแน่เลยมันเอา
อ๋อแล้วมาปลูกเกะกะเอาเอาร่มใช่ไหม
เนี่ย ก็ เอาชื่อด้วยเอาชื่อด้วย
เอาชื่อเหมือนภรรยาสำราญ
ใช่ภรรยาของตาสำราญเขา
<laughs>
เขาปลูกเอาชื่อ
พี่พร พี่พรขำเลย <laughs> เขาเอาต้นสารพีมาปลูกเขาบอกว่ามันเป็นชื่อภรรยาสารพีภรรยาชื่อโสพี พี่กำภู มาดูกล้วยในบ่อพี่ <laughs> มันมีเครือด้วยนะ
เออเดี๋ยวมันจะที่สุกแน่นะ
นับหวีนับเครือด้วย
เอา ส่วนนั้นส่วนนั้นรถยังพี่บอล
โอ้ยพ่อเอาเลขกันดีกว่านี่ ไม่ยักหน่วย
โอ้มันหลายหน่วยอยู่เด้น่ะ
โอ้ย
มันก็เป็นหลายหวีอยู่พุ่นน่ะทางพุ่นก็เป็นน่ะ
เขาก็บ่อยากตายด้วยนี่นี่นะ นี่ฮะนะ เขาก็บ่อยากตายเขาก็พยายามสิมีชีวิตรอดนะนะ
คุณรัชนี นี่คุณเก็บภาพเอาวันนี้เอาไว้นะ เพราะว่าอีกสองสามปีคุณจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะ องุ่นมันจะเป็นผู้เป็นพวงใหญ่โตอลังการลากลงไปถึงดินนู่นนะ เออ
องุ่นมันไม่รอสองสามปี
มันบอกพ่อใหญ่แหวง มันสิโอ้ยพวงบักใหญ่เต็ม
องุ่นเนี่ยแปดเดือนมันก็ได้กินแล้วบ่
<laughs> เออ ต้นมงต้นไม้มันจะใหญ่จะโต นะ มันก็อาจจะมีอาคารสถานที่อะไรขึ้นมา นี่ สระนี่ก็จะมีบัวเบอร์อะไรงามๆ ตอนนี้ก็ว่างๆไปก่อน หรือจะเป็นสระว่ายน้ำดี เออ อาจจะเป็นสระว่ายน้ำก็ได้นะในอนาคต เนี่ย แบบนี้นะ หมายความว่า
หาหาไม้มาทำสะพาน
ว่ายน้ำลงแบบนี้แหละ
หาไม้มาทำสะพานลงที่
ทำไอ้นี่ดีกว่า
นะ
มันถึงไม่มีขี้โคลนอ่ะ
ทำไอ้นี่ยื่นออกไปนะ
เออ
ทำเป็นที่นั่งกินกาแฟ
ลงในน้ำเนี่ย
ยื่นอีกแล้ว
ยื่นออกไปในน้ำ
ยื่นไปกินในน้ำอีกแล้ว
ยื่นไปกินในน้ำ
ยื่นไปกินในน้ำอีกแล้ว
โอ้ยไม่อันนั้นกินไก่
เฮ้ย
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊าด
ใหญ่สำแขนของอ้ายแซบกว่าเขา บางกำลังพอดีเด้อ